สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงด่าน challenge นะครับในอีเวนต์ของ Hyakkiyako นะครับ ก็เป็นด่าน หก ด่าน โดยที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นรูปแบบเกาะล้อมรอบตัวประภาคารนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็แค่ด่าน หก ด่านที่เราสามารถเลือกเล่นด่านไหนก่อนก็ได้ โดยที่ตามระดับความยากก็คือจากง่ายสุดไปยากสุด จากซ้ายบนแล้วก็วนตามเข็มนาฬิกาไปยากสุด ซึ่งผมก็เล่นจบหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะมี gameplay ให้ดูกันนะครับ ไปไปรับชมกัน สำหรับด่านแรกก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเลเวลแนะนำอยู่ที่ ห้าสิบ ส่วนศัตรูก็เป็นสีฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้ยาก เดี๋ยวขอเวลาจัดทีมสักครู่หนึ่งนะครับ
やっぱり私が必要でしょ。
โอเค ทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ด่านนี้ก็จะเน้นจำนวนเข้าสู้ เพราะว่าศัตรูมันเลือดไม่ได้เยอะมาก เขาก็เลยจัดรูปแบบให้ศัตรูเยอะเป็นพิเศษนะครับ
はいはい、行きますよ。
แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะ อ่า ถ้าคุณปั้นจีเซมายังไงก็เคลียร์ได้อยู่แล้ว ส่วนเฟสบอสตอนนี้ก็แนะนำให้ยิงแต่บอสเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบอสจะเสกลูกน้องออกมารอบๆ ซึ่งบอสตายก็จบ ก็จบไปสำหรับด่านแรก สำหรับในด่านที่สองก็จะเป็นด่านกระต่ายนะครับ เลเวลแนะนำที่ หกสิบ แล้วก็ศัตรูมีแค่กระต่ายอย่างเดียว ด่านนี้จะมีกิมมิคนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกัน ส่วนทีมผมก็ใช้ทีมเดิมนะครับ ทีมเดียวกับด่านแรก สำหรับด่านสองเนี่ย เราจะต้องเก็บศัตรูทีละตัว เนื่องจากว่าเราจะไม่สามารถยิงตัวอื่นเข้าเลยจนกว่าเราจะยิงตัวที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้ว skill ชิเซะก็เลยตอบโจทย์ เพราะว่ามันกว้างพอที่จะโดนทั้งหมดนะครับ หลังจากที่มันตื่นมันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อนที่จะหลับอีกครั้ง แล้วก็ loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่าเราจะต้องสุ่มหาตัวหนึ่งที่สามารถยิงเข้านั่นเองนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก มีแค่หกตัว
はいはい、行きますよ。
委員会からの支給品です。
とりあえず燃やそっか。
จบกันไปสำหรับด่านที่สอง
みんなのおかげだよ。
ในด่านต่อไปด่านที่สามก็เลเวลแนะนำอยู่ที่เจ็ดสิบเลยนะ อ่า แล้วก็ศัตรูก็จะเป็นพวกหุ่นจิ๋วหลากสีเลยทีนี้ เท่ากับว่าเราจะต้องเตรียมรับมือกับตัวศัตรูหลายสี ซึ่งรูปแบบการเล่นจะคล้ายๆกับด่านคำขอพิเศษที่เอาไว้เก็บตัวรายงานนั่นเองนะครับ ไม่ยากมาก ขอเวลาจัดทีมสักครู่ เอาเท่านี้แล้วกัน คิดไม่ออกแล้ว
今行く。
ในด่านนี้ก็อย่างที่บอกไป มันจะคล้ายๆกับด่านคำขอพิเศษที่เอาไว้ฟาร์มใบรายงานนะครับ เพียงแค่ว่าตัวหุ่นจิ๋วเนี่ย จะมาหลากสี เพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ตัว skill หมู่หรือตัวที่สามารถเคลียร์เป็น
わかりました。
wave ใหญ่ๆได้นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้ว
よし、攻撃だ。主砲発射。
あの
飛んでいこう。
受け取った。
攻撃。
覚悟して。
粛清してやる。とりあえず燃やそうか。一発、一中。
主砲。これで戦況が変わるはず。覚悟。
主砲発射。粛清、粛清、粛清だ。はいはい、行きますよ。攻撃。こんなのはどうかな。発射。
風紀委員会からの支給品です。
主砲発射。ありがとう。
相手が悪かったね。
ต่อไปด่านที่สี่ ก็เริ่มยากขึ้นมาแล้ว เลเวลแนะนำอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ส่วนศัตรูก็จะเป็นกลุ่มอบิดอส ทีมที่ใช้ก็ อย่างแรกเลยเอลลิเอามาปิดตัวโฮชิโนะให้ไวที่สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นก้างขวางคอตัว damage เรา ส่วนตัวที่เหลือก็ไม่ต้องกังวลอะไรเยอะนะครับ
んじゃ、ついてきて。
移動する。
補給品を受け取ってください。ありがとう。わあ、力を感じに。
もっとダメだと。くらえ。
見つけました。あなたの狙いは
トレーニングとはいえ、容赦はしない。
ううん、
準備完了。
力を感じる。
逃げても無駄だ。
こんなのはどうかな。力を感じる。具合の悪い方から
じゃ、ありがとう。
順番に。
トレーニングとはいえ、容赦はしない。準備完了。
あなたの狙いは
覚悟しろ。
すべて把握します。
得意反射どもめ。力を感じる。
ありがとね。先生、おかげで楽勝だったよ。
ต่อไปด่านที่ห้าก็เริ่มยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ก็เลเวลแปดสิบใช้ชื่อระดับเทพเลยนะ อ่า ศัตรูก็จะเป็นสีฟ้าล้วนนะครับ เป็นด่านยิงบอส ทีมที่ใช้ก็เป็นชิเซะกับฮารุนะคอหลักของเรานะครับ ด่านนี้จะเหมือนกับการเอาด่านที่หนึ่งกับด่านที่สองมารวมกัน ก็คือใช้กิมมิคการที่ว่าเราจะต้องเคลียร์ลูกน้องให้หมดนะครับ โดยที่ว่าเราจะต้องเดาตัวละครด้วยว่าตัวไหนที่ยิงเข้าเราถึงจะยิงตัวอื่นได้ และเมื่อถึงเฟสบอสก็เช่นกัน ตัวลูกน้องที่ออกมาก็จะต้องเคลียร์ให้หมดก่อน และใช้วิธีเดิม
具合の悪い方から
นะครับวิธีเดียวกันกับด่านที่สอง
順番
ซึ่งทำให้บอสเนี่ยตายได้ยากขึ้นนะครับ ก็พึ่งชิเซะเนี่ยแหละในการจัดการตัวลูกน้อง พอเปิดโอกาสยิงได้ก็ยิงบอสทันที ก่อนที่จะเสียโอกาสไป ส่วนที่ต้องระวังในด่านนี้ก็คือตัวบอสจะชอบไปยิงตัวแนวหลัง อ่า และยิงแรงด้วย เพราะฉะนั้นพยายาม save ให้ดีๆ
大事に使ってくださいね。くらえ。私の出番。
เท่านี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย
みんなのおかげだよ。
ในส่วนด่านสุดท้ายนั้นก็เป็นระดับมหาเทพแล้วนะ เลเวลแนะนำที่ แปดสิบ เหมือนเดิม ส่วนศัตรูก็จะเป็นเกราะแดงล้วนๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นของสามแก๊งนะ เด็กเกเรสามแก๊ง ทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมฮินะนะครับ อาจจะแหวกแนวนิดนึงนะ สำหรับกิมมิคด่านนี้ก็จะคล้ายๆกับด่าน challenge ของสัปดาห์ก่อนนะครับด่าน challenge สุดท้ายที่จะต้องเคลียร์ลูกน้องให้หมดแล้วถึงจะยิงบอสเข้าแรงมากๆ
支援を確認。
อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็แบ่งกำหนดไว้ด้วยว่าลูกน้องของกลุ่มไหนจะทำให้
今回だけですよ。
stun ของกลุ่มนั้น
具合の悪い方から
อย่างเฟสแรกมาก็จะเป็นของลูกน้องเมกุครับ เมกุก็จะ stun ถ้าเราเคลียร์หมด ต่อมาก็เป็นลูกน้องของแก๊งชายหาด
痛い覚悟支援射撃開始。
นะครับ ก็จะทำให้ตัวด้านหลัง stun
こそメンタル管理。
ในที่นี้ผมเอาฮีนะมาเพื่อที่ว่าเราจะได้กวาดโดนทั้งสามตัวไปด้วย ถือว่าทำ damage พร้อมกันทั้งสามตัวนะครับ
逃げることはできない。
先生の気が
อ่า และนี้สุดท้ายก็เป็นแก๊งหมวกกันน็อกนะ
具合の悪い方から
ก็วน skill จนครบนะครับ
もっと支援射撃
แล้วก็เอาฮินะ
開始。
กวาด
手伝ってくれるんです。
逃げることはできない。
จบหนึ่งแล้วก็จบสอง เหลือแค่เมกุทีนี้ก็ spam damage รัวๆแล้ว
はあ、
ส่วนแท้งที่เอาไปยืนไว้ด้านบนนั้นเพราะว่า
支援を確認した。
補給品を受け取ってください。
ตอนแรก ตัวเกตเตอริง
支援覚悟して
ตัวหัวหน้าแก๊งชายหาดเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงโดนแนวหลังด้วย
こそメンタル管理。
และมีโอกาสที่ค่อนข้างจะสูง
それなりに大変なことになるかも。
ที่ ด้านหลังของเราจะตาย เพราะฉะนั้นเลยเลือกที่จะเดินเบี่ยงข้างไปดีกว่านะครับ
逃がさない。
แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ challenge ด่านที่หก
ない。なんとかギリギリ。ふえ。
ก็จบไปแล้วสำหรับด่าน challenge ทั้งหกด่านนะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรยากนะครับ มีแค่สามด่านที่อาจจะต้องกังวลนิดหน่อย แต่ระดับศัตรูคือไม่ถือว่ายากเกินไป ก็คือมีตัวกิมมิคให้สามารถผ่านได้ แต่เรื่องระดับความแรงก็ถือว่า แรงนะครับ เพราะว่ามันแนะนำที่เลเวลแปดสิบเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วของก็ต้องแน่นระดับหนึ่ง ใครที่ไม่ผ่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ขึ้นชื่อว่า Challenge ก็คือเป็นระดับท้าทาย ใครที่ผ่านก็ถือว่าได้ของรางวัลไปนะครับ ใครไม่ผ่านไม่ต้องฝืน นะ หรือใครอยากจะลองก็ได้ เพราะว่าการเล่นรอบนี้ใช้ตัวของสกุลเงินท้องถิ่นด่านละสิบใบเท่านั้น ถ้าเกิดเราแพ้หรือเรากดยอมแพ้ก็ได้ตั๋วคืนมาอยู่ดีนะครับ แต่ตัวละครที่เรายืมเพื่อนมา รอบนี้คือเราสามารถยืมเพื่อนได้นะ ซึ่งตัวที่เรายืมเพื่อนมาเนี่ย ถ้าหากเรากดยอมแพ้แล้วก็คือหายไปเลยนะ วันนั้นเราจะยืมตัวละครนั้นไม่ได้อีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีเพื่อนน้อย หรือใครที่มีเพื่อนที่ตั้งแบบ ตัวจำเป็นแบบน้อยๆอ่ะ อ่า ก็วิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ ก่อนที่จะลงด่าน challenge สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็เป็นคลิป raid boss นะครับ แต่ไม่ชัวร์นะว่าจะได้ลง Insane อีกหรือเปล่า เพราะว่ารอบก่อนก็โดนเผาตั๋วไปเหมือนกันกับเชเซตในอาคาร รอบนี้กลางแจ้ง ก็มีหลายตัวที่คิดเอาไว้ แต่อาจจะไม่ผ่านในสองทีมนะรอบนี้ เพราะว่าเท่าที่คิดดูตัวละครไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า รอดูแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ลงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ลงภายในสัปดาห์นี้ก็คือ ไม่ ไม่ ไม่ได้ลง Insane <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า